นี่แหละครับผม คร่าวๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ก็ยังบ่ทันแล้วดี เพราะว่าเราต้องเอาไม้ขัดอีกเทื่อนึง เพราะว่าฝั่งนี้เพิ่น เราต้องตอกไม้ขัด นี่แหละครับผม หลังจากเฮาก็เฮ็ดมาเกือบมื้อหนึ่งครับผม คร่าวๆ ให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองแหนแดงของเฮา เฮาก็จะเอามาเลี้ยงหอยปังนะครับเด้อ ตรงนี้จะเอามาเลี้ยงเป็นหอยปังครับ ใส่กระเบื้องไปเบิดหลายแผ่นเติบอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ขุดร่องข้างๆ เนาะครับเนาะ เฮาก็ฝังกลบด้วยดิน แต่ว่าเฮาก็ต้องมาจิกไม้ไผ่อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อจะได้แข็งแรง เวลาไก่หรือว่าหยังมาตำมันสิบ่ได้พังนะครับเนาะ ตอนนี้ก็แข็งแรงเติบอยู่เด้อครับพี่น้อง ดูครับ สวยงามเด้อ ถ่ายแล้ว เวลาก็จะมาเอาน้ำอยู่ในคลองของเพิ่นนี่ออกก่อน เฮาสิได้เติมน้ำใหม่ใส่เนาะครับเนาะ แล้วก็จะเอาแหนแดงมาปล่อยใส่ แล้วก็จะเอาหอยปังที่เฮาเพาะไว้อยู่ในกระชังเนาะครับเนาะนะ สิเอามาปล่อยลงไว้นี่นำ จัก 10 คู่ 20 คู่นี่ครับ เพื่อให้เพิ่นได้มาวางไข่ตามข้างๆ เฮาก็จั่งจะเพาะ เป็นคลองเลี้ยงแหนแดงของเฮานี่ครับผม ก็เฮ็ดใช้เวลาเกือบเบิดมื้อครับนี่ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดให้น้องปาล์มเพิ่นมาขนกระเบื้องซอย ก็จะโค้งแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาจะได้มาตอกไม้ไผ่รัดอีก เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดไปตามหนองสานะครับเนาะ นี่ครับ จะโค้งๆ โงๆ จักหน่อย แต่ว่าแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับ จั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ปล่อยแหนแดง แล้วก็จะเอาน้ำอยู่ในคลองแหนแดงนี่ ในคลองไส้ไก่นี่ออกก่อน เฮาจั่งจะเอาหอยมาปล่อยลงนะครับเนาะ นี่นะครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเฮ็ดวิธีการปูกระเบื้องนะครับเนาะ หรือว่าเอากระเบื้องมาสับข้างไว้ เพื่อจะได้แข็งแรงเลี้ยงปลา ปลาดุกปลาเข็งก็จะบ่บืนออกเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลี้ยงกบนี่ต้องสูงกว่านี้ครับ บ่าวนองแค่เอามาไว้กันไก่ หรือว่าเฮาเลี้ยงไก่ปล่อยนะครับเนาะ หรือว่าหมาสิครับผม เพิ่นมาก็คือเข้าบ่ได้ นี่หมาน้อยหมาหยังครับ นี่ครับผมก็จะกันไว้นะครับผม เพราะว่าหอยปังของเฮาเพิ่นจะมาวางไข่ เดี๋ยวมดเดี๋ยวหยังจะเข้ามาให้กินได้ ตรงนี้ก็คือกันหอยเฮาเพิ่นจะได้ไต่หนีออกนะครับเนาะ หรือว่าหอยเชอรี่สิได้เข้ามาจั่งซี้ครับผม เพราะว่าหอยพวกนี้เพิ่นหอยเชอรี่หอยปังนี่ก็ออกได้เนาะครับเนาะ ออกได้เข้าได้นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเฮ็ดแล้วครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ